เราดูกันต่อนะคะเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐวันนี้มีความชัดเจนแล้วนะคะก็เป็นวันแรกที่ภาครัฐเนี่ยเปิดโอกาสให้ตรวจสอบสิทธิ์สำหรับผู้ผ่านเกณฑ์นะคะขณะเดียวกันถ้าผ่านแล้วจะยืนยันตัวตนเนี่ยก็สามารถไปยืนยันตัวตนได้ที่3ธนาคารของรัฐนะคะคุณสิริมา
ค่ะ3ธนาคารของรัฐก็คือธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน แล้วก็ธกส.นะคะ มีผู้ผ่านสิทธิ์ค่ะ เมื่อวานกระทรวงการคลังประกาศเข้ามาคร่าวๆนะคะ บอกว่า 14,590,000 คนค่ะ ส่วนคนที่ไม่ผ่านเกณฑ์ก็สามารถเข้าสู่กระบวนการอุทธรณ์ได้ไปจนถึงเดือนพฤษภาคมนะคะ ตอนนี้เว็บไซต์ค่ะ เปิดให้คุณผู้ชมที่ไปลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเข้าไปตรวจสอบรายชื่อได้แล้วนะคะ ก็คุณผู้ชมสามารถ search เข้าไปใน Search Engine นะคะ แล้วก็บอกว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ มันก็จะขึ้นลิงก์เข้ามาแล้วก็กดเข้าไปเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมก็กดเข้าไปเลยนะคะ ว่าตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนค่ะพอกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยค่ะ ระบบก็จะให้กรอกเลขประจำตัวบัตรประชาชนวันเดือนปีเกิดค่ะ เมื่อสักครู่ดิฉันลองตรวจสอบนะคะ ให้กับคนที่ได้ลงทะเบียนเอาไว้
ครับ
ก็กรอกเข้าไปแล้วก็ระบบก็ pop up ขึ้นมาบอกว่าคุณผ่านสิทธิ์แล้ว
อืม
ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่กระบวนการยืนยันตัวตนนะคะ คนที่อาจจะเข้าอินเทอร์เน็ตไม่คล่อง อาจจะให้ลูกหลานช่วยตรวจสอบให้ได้นะคะ ส่วนการยืนยันตัวตนก็สามารถเริ่มต้นได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ ก็สามารถนำบัตรประชาชนเนี่ยค่ะไปยืนยันตัวตนที่ 3 ธนาคารอย่างที่บอกไปคือกรุงไทย ธกส.แล้วก็ออมสินนะคะ แล้วก็ไปทำการผูกบัตรผูกบัญชีกับธนาคารใดก็ได้ เมื่อยืนยันตัวตนเสร็จก็สามารถตรวจสอบสถานะการยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเว็บไซต์ดังกล่าวด้วยเหมือนกัน โดยจะเริ่มใช้สิทธิ์แบ่งเป็น 5 รอบตามวันและเวลายืนยันตัวตนนะคะ หากยืนยันตัวรอบแรกคือวันที่ 1 มีนาคมถึง 26 มีนาคม กลุ่มนี้จะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่ 1 เมษายนหรือหากยืนยันตัวตนไม่ทัน สามารถยืนยันตัวตนได้ในรอบถัดไป แต่ว่าการได้รับสวัสดิการย้อนหลังไม่เท่ากันนะคะ โดยหากยืนยันตัวตนรอบ 2 ถึงรอบที่ 4 จะได้รับสวัสดิการย้อนหลังไม่เกิน 3 เดือน ส่วนรอบสุดท้ายจะไม่ได้รับสวัสดิการย้อนหลังนะคะ คุณผู้ชมดูตารางนี้ไว้ให้ดีๆ แล้วก็ลองไปดูนะคะว่าจะเข้าไปยืนยันตัวตนในช่วงวันไหน ส่วนคนที่ไม่ผ่านเกณฑ์อีกประมาณ 5,500,000 คนเนี่ยค่ะ กลุ่มนี้สามารถยื่นอุทธรณ์ได้เหมือนกันตั้งแต่ 1 มีนาคมถึง 1 พฤษภาคมค่ะ และจะประกาศผลอุทธรณ์ 20 มิถุนายนค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยนะคะ ว่าผู้ที่ไม่ผ่านคุณสมบัติส่วนใหญ่มีรายได้เกินเกณฑ์แล้วก็มีเงินฝากเกินค่ะ ส่วนกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการเดิม 13 ล้านคนผ่านเกณฑ์รอบนี้ประมาณ 8 ล้านคน ซึ่งถ้าดูจากตัวเลขจะพบนะคะว่าจำนวนผู้มีรายได้น้อยลดลง และมีบางกลุ่มที่คืนบัตรสวัสดิการเพราะมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นค่ะ
0.596 เนี่ยมันน้อยกว่าตอนปี 60 ในขณะที่เราบอกว่า ค่าครองชีพมันเพิ่มขึ้น แต่ผู้ที่มาลงทะเบียนต้อง assume ว่าทุกคนรู้แล้วก็มาลงทะเบียนนะครับ ยอดมันจะเป็นอย่างนี้
สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทางรัฐบาลใช้งบประมาณทั้งสิ้นกว่า 63,427 ล้านบาทนะคะจากการเพิ่มวงเงินในบัตรอย่างเช่นการให้ลดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง750 บาทต่อคนต่อเดือนวงเงินลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มเป็น80 บาทต่อคนต่อ3 เดือนค่ะส่วนกรณีที่กรมบัญชีกลางขอให้ร้านธงฟ้าประชารัฐส่งคืนเครื่องรับชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าเครื่อง EDC หลังจากสิ้นสุดระยะเวลาการรับประกันการใช้งาน 5 ปี ถ้าหากว่าร้านไหนต้องการใช้ต่อก็จะมีค่าใช้จ่ายเป็นค่าบริการที่ธนาคารกรุงไทยเรียกเก็บปีละ 2,100 บาทนะคะร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการของรัฐเนี่ยทีมข่าวของเราไปบอกว่าจะตกลงจะเข้าโครงการไหมปรากฏว่าทางร้านบอกว่าเดี๋ยวคืนเครื่องเพราะว่าเป็นต้นทุนของทางร้านค่ะ
ลังเลอยู่ว่าจะตัดสินใจยังไงว่าจะใช้ต่อหรือว่า จะมาใช้แอปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่า มันจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมา2,100แล้วก็ปกติมันก็มีแค่ค่ากระดาษ ม้วนหนึ่งก็ประมาณ19 บาท
ค่ะอันนี้ก็ต้องคือเสียเพิ่มเนาะ
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายทางร้าน
ขณะที่บางร้านบอกว่ากังวลว่าการเปลี่ยนไปใช้แอปพลิเคชันถุงเงินอาจจะไม่สะดวกเหมือนกับเครื่องรับชำระด้วย EDC แล้วก็กังวลอีกนะคะว่ากลัวว่าสัญญาณอาจจะไม่เสถียรค่ะ
น่าจะคืนที่สาขาแบงค์ได้นะคะ เพื่อความสะดวกเพราะว่าการจะไปเข้าไปกรมบัญชีกลางก็ต้องเข้าไปข้างใน
อยากให้
ทีนี้สาขาแบงค์นี้แถวแถวนี้มันก็มี
ร้านค้าที่ไม่ประสงค์จะใช้งาน EDC ต่อสามารถเปลี่ยนไปใช้แอปพลิเคชันถุงเงินได้นะคะโดยไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วก็ส่งคืนเครื่อง EDC พร้อมกับอุปกรณ์ในสภาพพร้อมใช้งานที่กรมบัญชีกลางหรือว่าส่งคืนที่สำนักงานคลังจังหวัดได้ทั้ง 76 จังหวัดค่ะอันนี้ก็เรามองไปถึงการใช้แล้วนะคะเพราะว่าเพียงแค่บัตรประชาชนใบเดียวเนี่ยก็สามารถจะไปใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ทุกอย่างจะอยู่ในบัตรประชาชนใบเดียวในชิปเล็กๆที่อยู่บนบัตรนะคะแล้วก็คนที่จะไปใช้เนี่ยค่ะอย่าลืมยืนยันตัวตนกันก่อนแล้วก็ต้องทยอยกันไปสาขาของธนาคารทั้ง3ธนาคารเนี่ยค่ะน่าจะ
ครับ
ครับ
ค่อนข้างที่จะมากพอแล้วก็รองรับคนที่จะไปยืนยันตัวตนได้นะคะ
ครับแล้วก็อยากจะย้ำตั้งแต่ต้นรายการย้ำไปแล้วรอบหนึ่งนะครับว่าวิธีการเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์เนี่ยเห็นไปแล้วนะครับก็คือเข้าไปทางเว็บไซต์จะไม่มีการประกาศรายชื่อทั้งหมดหรือว่าทีเดียวนะครับจะต้อง
ค่ะ ค่ะ
ใช้เลขบัตรประจำตัวประชาชนกรอกข้อมูลแล้วไปดูเป็นรายบุคคลเท่านั้นและถ้ามี SMS หรืออะไรส่งมาบอกว่าคุณได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้สิทธิ์แล้วมีลิงก์ให้กดมายืนยันตัวตนลักษณะแบบนี้เตือนไว้ก่อนเลยนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยคือพูดคุยกันในโลกออนไลน์เมื่อวานนี้บอกว่าวิธีที่รัฐบาลเขาให้ตรวจสอบสิทธิ์ได้เนี่ยมีวิธีแบบนี้เท่านั้น
เตือนไว้ก่อนเลย
ค่ะ
ไม่ต้องไปกดเลยนะครับ
ค่ะ เนี่ยค่ะถ้าเกิดจะคลิกลิงก์เข้าไปเราต้องกดและพิมพ์ด้วยตัวเราเองนะคะอย่าไปกดคลิกลิงก์
ใช่
ของคนที่ใครก็ไม่รู้เป็นคนส่งมาให้เรานะคะเนี่ยค่ะก็ขึ้นให้คุณผู้ชมดูย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะเผื่อว่าจะกดตรวจสอบในเช้าวันนี้
ส่งมาให้ครับ อืม
ระบบไม่ได้มีปัญหานะคะก็สามารถเข้าไปตรวจสอบได้นะคะ
ครับ